สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องรพี EP ที่ 018 ค่ะ ประจำเย็นวันพฤหัสนะคะ 4 กันยายนจะพี่จ๋า 2568 นะคะ เช่นเคยน้องรพีมีพระเครื่อง พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋า1ชุด 30 รายการ 200 บาททุกองค์นะคะ 2 องค์ 300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องรพีได้เลยนะคะ 0990841561 092-5439610 ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆโทรทักไลน์แอดไลน์ได้เลยจ้ะพี่จ๋า ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยนะคะ 1 วันมา 2 รอบ รอบเช้ารอบเย็น รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป 9 โมงเช้ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป 5 โมงเย็นนะคะ รายการที่ 1 เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตค่ะ 2469 นะคะ เลี่ยมขอบโบราณแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ รายการที่ 2 เป็นพระปิดตาค่ะของหลวงพ่อแก้ว ปิดตาหลังแบบนะคะ รายการที่ 3 เป็นขุนแผนพายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ จังหวัดระยองมาพร้อมกล่องนะคะ เป็นเนื้อผงค่ะ ด้านหลังฝังตะกรุด2ดอกนะคะ มียันนะคะ หลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่ 3 เป็นพระกิ่งหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ เป็นกระไหล่ทองนะคะองค์นี้ มีโค้ดด้วยค่ะ รายการที่ 5 เป็นเหรียญระฆังของหลวงพ่อเกษมค่ะ ปี 16 นะคะ เหรียญสิริมงคลค่ะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ 6 จะเป็นขุนแผนเคลือบค่ะ 7 จะเป็นสมเด็จเก่า ด้านหลังค่ะ รศ122 นะคะ 8จะเป็นสมเด็จวัดเกตชโยค่ะ แตกลายงานะคะ สมเด็จเกตชโย7ชั้นนะคะ9จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ มีตอกโค้ดนะคะ องค์นี้จะเป็นหน้ากากสีเงิน โค้ดซ้ายขวานะคะ ข้างๆมีหมายเลขโค้ดเป็น191ค่ะ ด้านหลังจะปิดแบบนี้นะคะ 10ค่ะ เจริญพรล่างจะพี่จ๋าองค์นี้ ของหลวงพ่อคูณ ปี36ออกวัดแจ้งนอกนะคะ1องค์200บาท2องค์300บาทนะคะ11เป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนค่ะ เป็นเนื้อผง มีคราบเก่าๆแบบนี้นะคะ รูปหล่อหลวงปู่หมุนด้านหลังมียันนะคะ วัดบ้านจานศรีสะเกษมาพร้อมกรอบสแตนเลสค่ะ 12ปิดตาหลวงปู่หมุนค่ะ พระปิดตาหลวงปู่หมุนกระไหล่ทองนะคะ ตรงท้องจะมียันค่ะ1แถว แล้วก็ด้านหลังก็จะมียันด้วย ส่วนใต้ฐานมีโค้ดแล้วก็หมายเลขโค้ด456ค่ะ มาพร้อมกล่องนะคะ13เหรียญหลวงปู่ขาวค่ะ วัดถ้ำกองเพลนะคะ2520เหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลค่ะ จังหวัดอุดรธานี14กับ15ได้มาบ้านเดียวกันจะเป็นปู่ทวดค่ะ องค์นี้จะเป็นลงรักสีแดง หลังโรยแร่ค่ะ15จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ เนื้อว่านนะคะ องค์นี้เก่า หลังโรยแร่เช่นกัน ปิดคู่300บาทได้เลยนะคะ16เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ เสมาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ2470นะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ17เป็นชินราช ชินราชอินโดจีนนะคะ มีตอกโค้ดใต้ฐานด้วยนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ 18 เสมาหลวงพ่อเงินดอนยายหอม หลังยันนะคะ 19 รูปหล่อหลวงพ่อคนวัดบางแสะค่ะ เนื้อหาเก่าๆเป็นเนื้อผงนะคะ น่าจะเป็นเนื้อดินเนื้อผงประมาณนี้ค่ะพี่ขาไม่ใช่โลหะนะ 20 เป็นจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงตอกโค้ดกรรมการซ้ายมือน้องราพีค่ะ เนื้อหาเก่าๆมีคราบเขียวเกาะแบบนี้นะคะ ด้านหลัง 2478 ค่ะ มีตอกโค้ดเลข 2 ตรงนี้ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ 21 จะเป็นประหลัดขิกน้องระพีไม่ทราบว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรค่ะ มีอักขระเต็มเลยนะคะ แล้วก็มีเสียงกิ่งด้วยนะคะ อุดกิ่งด้านในด้วย 22 หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่หนุมานค่ะ หลังยัน มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะคะ 23 เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกค่ะ มีโค้ดด้วยนะคะ ด้านหลังกฐิน 54 วัดตะโกจังหวัดอยุธยาค่ะ มีรูปไก่มีพระปิดตานะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลส 24 จะเป็นเหรียญปราบฮ่อรัชกาลที่ 5 ค่ะ 25 เป็นปิดตาค่ะ หลวงปู่โต๊ะ เนื้อหาเก่าๆเลยนะคะ ฝังตะกรุด1ดอก ด้านหลังมียันด้วยนะคะ วัดประดู่ฉิมพลีค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำ 26 เหรียญหลวงปู่ดูขอไปค่ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะ อายุ 82 ปีนะคะ 241 2511 ค่ะ ด้านหลังมียันด้วย 27 เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยค่ะ 2482 นะคะ เนื้อหาเก่าๆ 28 เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ตอกโค้ดสวยๆเลยค่ะ ตรงอกเป็นโค้ดสอเสือนะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง ด้านหลังค่ะ เป็นยันตะกร้อนะคะ แล้วก็มีอักขระล้อมยันแบบนี้เลย 29 เป็นปุหนัง เนื้อหาเก่าๆค่ะ เลี่ยมพลาสติกนะคะ 30 เตารีดหลวงปู่ทวด ด้านหลังจะเป็นหมู 9 ตัวนะคะ เป็นเตารีดคอกหมู 1 องค์ 200 บาทนะคะ 2 องค์ 300 บาท จัดส่งฟรีค่ะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหน 099 ค่ะ 0841561092 5439610 สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ